เพราะ
พี่หมอพูดเรื่องเกลืออีกนิดนึงครับพี่หมอเริ่มเกลือครับอันนี้เกลือบอระบือครับพี่หมอครับ
นะ อ่ะ เกลือบอระบือนี่เป็นเกลือหุงตามบ้านชาวบ้านที่เขาขุดหุงเอา ขุดหุงแล้วตากแดดเอาแต่ถ้าเป็นเกลือทะเลเนี่ยจริงๆก็อันนี้ก็เกลือทะเลเก่าเหมือนกันแหละเก่าโบราณแต่ธาตุเหล็กธาตุ ธาตุเหล็กธาตุไอโอดีนพวกนี้จะไม่ค่อยมีเท่าเกลือทะเล
อืม
เพราะเกลือทะเลเขาจะสะสมดีกว่า
ครับ
นะครับดีกว่า ต่อไปวิตามิน
งั้น เกลือสรุปแล้วเกลือจะเกลือทะเลจะมีไอโอดีนมากกว่า
เกลือทะเล ใช่ไอโอดีนและธาตุเหล็กมากกว่า
ครับ ครับ
ส่วนพวกนี้
อันนี้คือเกลือแร่ครับพี่หมอครับ
อันนี้แร่ธาตุเขาเรียกแร่ธาตุ
แร่ธาตุแร่ธาตุแร่ธาตุ
ถ้าผสมกับเกลือปั๊บเขาถึงเรียกเกลือแร่
อ๋อครับครับอันนี้แร่ธาตุ
อันนี้ธาตุ แร่ธาตุธาตุต่างๆ
ครับ
กับธาตุต่างๆเอ่อแมกนีเซียมแคลเซียมฟอสฟอรัสสังกะสีทองแดงเอ่อโคบอลต์แมงกานีสนะครับมีมีหมด ต้องเขียนตามสูตรที่ประเทศไทยเรามี
ครับ
และขาด ประเทศไทยเราขาดตัวไหนเราต้องเติมตัวนั้น
อืมครับ
มันถึงเรียกว่ามีดินโป่ง
อืม
ในในสัตว์ป่าต้องไปหาดินโป่งทุกวันนี้ดินโป่งไม่มีแล้ว
เออช้างช้างต้องช้างต้องมีดินโป่งให้เขากิน
อ่าทุกวันนี้มีโป่งเทียมเกิดจากเราเอาพวกแร่ธาตุแบบนี้แหละไปผสมกับเกลือ
ครับ อืม
แล้วกลายเป็นดินโป่งเพื่อทำให้ช้างมาให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน
อืมครับครับครับเข้าใจแล้วครับนี่ครับ
นี่แหละนี่แหละ และสมัยก่อนๆที่เราเคยเที่ยวป่านะเราเกลือเอาอะไรไปเพื่อล่อสัตว์ออกมาให้เราดูอยู่เรื่อยเมื่อก่อนนะครับ
ครับนี่คือนักโภชนาการตัวจริงครับพี่หมออุดมนะครับ
นะ ก็แร่ธาตุเรามีครบนะสิบหกชนิด
ครับ
สิบหกชนิดตัวไหน เอ็น พี เค แล้วก็ โคบอลต์แมงกานีสแคลเซียมฟอสฟอรัส ซิล กำมะถัน ตัวนี้ต้องมีหมดครับต้องมีหมดต้องมีหมดเพื่อให้ความสมดุลเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ไม่เป็นพิษต่อสัตว์
ครับ
นะครับต้องจัดจัดสูตรให้ดีเราเคยเรียนสูตรของท่านดรยอดวัฒนศิลป์ผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย สูตรแร่ธาตุของประเทศไทยของอสคใช้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ใช้จนถึงปัจจุบันนี้